น่ะเขาบินกันยังไง เวลาก่อนที่จะเข้าไปนั่งนะ แล้วเพราะว่าจะอยากจะให้นักเรียนเห็นว่าเดี๋ยวเครื่องบินพวกเนี้ยเราสามารถพอเราฝึกบินในในประเทศไทยได้ใช่ไหมเราก็จะได้บินไปต่างประเทศบ้างวิวโก้นี่นะอยู่ที่ตรงนี้นะครับเผื่อวันหลังดูไปดูเล่นๆกันนะเอา Boing ธรรมดาก่อนนะ Boing ธรรมดาดู Boing ธรรมดาเอาลายนกแอร์ดิลายนกแอร์ดีกว่ามีป่ะไม่มีอ่ะลายอะไรก็ได้โอเคอ่าเครื่อง Boing เจ็ดสามเจ็ดนะเอาไว้ดูเล่นๆอ่ะบินจากไหนดีครับครูบิ๊กนครพนมไปอุดรอ่าดูครับ
พี่ให้เสียงภาษาไทยด้วยอ่า
อ่าให้เสียงด้วยภาคด้วยอ่ะ
ครูบิ๊กไม่ถนัดให้เสียงพี่พี่พาเขาเลยเขาอายเขินอายไมค์
ให้เขาพูด
อ่าแล้วก็เปิด จี พี เอส ขึ้นมา
อ่าเปิด จี พี เอส อ่าดู
ทีนี้
ดูก่อน
เราก็มาตั้งเส้นทางเราไปสนามบินอุดร ทีนี้สนามบินมันก็จะมีโค้ด ไอ เค โอ โค้ดอยู่ ทีนี้มันเดี๋ยวน้องๆค่อยมา
ค่อยเรียนอ่ะเทอมหน้าค่อยเรียนอันนี้ดูก่อนดูก่อนนะดู
อ่า เดี๋ยวนะครับอ่าขึ้นมาอุดรธานี
อ่าอุดรธานีนะครับ
แล้วกด enter โอเค อ่า ทีนี้มันก็มีเส้นสีชมพูขึ้นมา พอมีเส้นสีชมพูขึ้นมา ก็แสดงว่าเนี่ยเส้นทางที่เราจะไปอุดร เราก็ปิด จี พี เอส ลง ทีนี้เราจะบินด้วยความสูง อ่า แปดพัน ฟุตแล้วกันแปดพัน
บิน แปดพัน นะครับ
แล้วก็เปิด พร้อมแล้วแล้วก็เปิดแฟบนะครับ เจ็ดสามเจ็ด ก็แฟบห้าก็พอ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เวลาบินจริงๆ นักบินเขาจะไม่เติมน้ำมันเยอะ เขาเติมแค่ที่เราจะไป ก็คือแล้วแต่ระยะทาง บินใกล้ๆเราแค่ยี่สิบพอ ถังละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าเต็มร้อยมันหนักลงไม่ได้ ลงยาก คุมเครื่องยาก
ต้องมีการคำนวณน้ำมันด้วยนะครับ อืม
เด็กไม่ไม่รับไม่ได้หรอก
โอเค อ่าตอนนี้น้ำมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมแล้ว ทีนี้เราตั้งความเร็วไว้ แปดพัน แล้วเราตั้ง อ่าอ่าอ่าความสูง แปดพัน ทีนี้เรา เราก็มาดูอัตราไต่ของเรา เครื่อง เครื่องไอพ่นเครื่องใหญ่เนี่ย มันสามารถไต่ได้เร็วกว่าเครื่องเซตหน้าพวกเครื่องใบพัด อันนี้เราตั้งไว้ได้เป็นพันได้ พันห้าได้ สองพันได้ แต่ถ้าเป็นเซตหน้านี่ ก็เอาแค่ห้าร้อยนี่ก็ ก็ไต่แรงแล้ว ก็หรูแล้ว แต่ เจ็ดสามเจ็ด นี่ เอาสัก สองพัน ก็ได้ อ่า โอเค พร้อมแล้ว แล้วก็เปิดไฟเครื่อง
อาจารย์เชิญครับ
พอความเร็ว น่าจะได้ช่วงที่เครื่องสามารถยกตัวได้ นะครับ อันนี้แล้วแต่น้ำหนักเครื่อง แต่เครื่องเราเบา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ยกได้แล้ว ในนี้เราก็มาดูเส้นขอบฟ้า เครื่องใหญ่นี้ยกได้ เกิน สิบ องศาได้ เนี่ย มันก็ยังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ เนี่ย ยกขึ้นไปเลย
เก็บล้อ พอขึ้นไปก็เก็บล้อครับ
โอเคเก็บล้อ
ตัว จี
เกินละ อ่ะ เราก็มาเปิด autopilot เลยทีนี้ autopilot เราต้องกดอะไรบ้าง เรากด altitude ปุ่ม altitude ก็คือความสูงที่เราตั้งเอาไว้ และเครื่องก็จะไต่ไปตาม นี่ คราวนี้ เครื่องมันจะบังคับความสูงให้เอง อ่า ตอนนี้เรา เราไม่ต้อง เราไม่ต้องก้มเงย ก้มเงยด้วย ด้วยจอยสติ๊กละ autopilot จะทำงานให้เอง ทีนี้เราดู จี พี เอส ตัวเมื่อกี้ ที่เราตั้งทิศทางไป มันกำลัง มันกำลังจะหมด หมดไปจากหน้าจอ ทีนี้ให้เราสับสวิตช์ตัวเนี้ยมาเป็น จี พี เอส พอสับเป็น จี พี เอส ปั๊บ ให้เรากด ปุ่มที่เขียนว่า nav Nav นี่ย่อมาจาก Navigation ตัวนำทางนะฮะ ทีนี้แค่นั้นแหละ เครื่องก็จะพาไป เนี่ย ท้องฟ้าจำลองก็เริ่มเบี่ยงไป เครื่องก็จะไปตามทาง เนี่ย เครื่องจะไปตามเส้นสีชมพู แล้วเครื่องก็จะไต่ไปเรื่อย เครื่องก็จะไต่ไป ทีนี้ความเร็วที่เราตั้งเอาไว้ ลืมบอกไป ตอนนี้เรายังคุมด้วยมืออยู่ อ่า เรา เราคงไม่บินด้วยมือตลอดเวลา เราก็จะใช้ความเร็วที่อัตโนมัติ เครื่อง เจ็ดสามเจ็ด ก็บินประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ นอต
ดูตัวก็
ประมาณนี้ อ่า แล้วก็กด ไอ เอ เอส อ่า ทีนี้เราก็มาดู เนี่ย มันก็จะคุมความเร็วเอาเองเลย ว่าแต่ปุ่มสามปุ่มนี้ nav ไอ เอ เอส altitude สามปุ่มนี้คุมทิศสามทิศ เครื่องจะไปได้ตามอัตโนมัติที่เราตั้งเอาไว้ ความสูงก็จะไต่ไป แปดพัน ระหว่างนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย ละ เครื่องก็จะไปเอง ความเร็วเท่านี้ สองร้อยห้าสิบ ส่วนทิศทางเราไม่ต้องไปหมุนหัวเครื่องหรืออะไร เพราะว่า เพราะว่าเครื่องมันไปตามเส้นสีชมพูอยู่แล้ว อ่า เก็บแฟลชด้วย ลืมเก็บ
มุ่งหน้าสกลนคร
อ่า มุ่งหน้าอุดรเลยฮะ ไม่ผ่านสกล
เอาไม่ผ่านเลยครับ
ไดเรกเลยครับ เนี่ย ข้างด้านซ้ายมือนี่เป็นขอนแก่น เนี่ย ตอนนี้ความเร็วจะเห็นว่าคันเร่งเครื่องนี้จะ จะไอ้นี่เลย จอยเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราไม่ต้องเร่งไม่ต้องผ่อนอะไร เครื่องจะไปตามอันนี้เอง ด้วยความเร็วที่เราตั้งเอาไว้ สองร้อยห้าสิบ
เกมนี้มันยังเร่งได้นะนักเรียนสมมุติเผื่อนักเรียนอยากจะไปไกลๆสิงคโปร์เนี่ยเราสามารถเร่งให้มัน
อ่า เร่งได้
อ่าเร่งอ่าเดี๋ยวครูบิ๊กจะเอาลงเลยอ่ะอ่าเร่งนะฮะเร่ง speed เห็นไหมมันอยู่ตรง option อ่ะเร่งเลย
เร็วปื๊ดเลยทีนี้ ดูนะ เนี่ย ตอนนี้เครื่องเลี้ยวเองเลย เราไม่ต้องทำอะไรเลย ไปตามเส้นสีชมพูอย่างเดียว
เปลี่ยนมุมเลยอ่าละ นี่หนองหานหรือเปล่าเนี่ยหนองหานหรือเปล่าเนี่ย
สงสัย
หนองหานหรือเปล่าไม่ใช่มั้ง
อ่าเดี๋ยว ใกล้ถึงหรือยัง
ใกล้ถึงแล้วยัง อ่าเดี๋ยวครูบิ๊กจะเอาลงอุดรให้ดูนะครับนี่ฝีมือตัวจริง
ใช่แล้ว
เท่าไหร่ถึงจะลดความเร็วครับผม เครื่องบินใหญ่นี่เท่าไหร่ถึงจะลดความเร็วฮะ
เอ่อ
เครื่องบินใหญ่โดยปกติในสองร้อยห้าสิบเป็นความเร็วที่ต่ำๆอยู่แล้วมันใกล้ถึงแล้วลดความเร็วกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ แปดพัน อันนี้มันก็เป็นเรื่องของเราว่าเราจะคำนวณยังไงว่าจะลงไปที่เท่าไหร่ แต่ถ้าถ้าสนามบินอุดรของจริงนี่เครื่องเขาจะมาตั้งลำอยู่ที่ สามพัน กว่า
อืม
สามพัน กว่า สามพัน ไมล์นะฮะ
สิบสี่นาทีถึง
อ่า นี่ จี พี เอส มันคำนวณให้เลย ตอนนี้เหลือ สิบแปด สิบแปด ไมล์ จะถึงอุดร เวลาอีก สาม นาทีถึง นี่คำนวณไว้ มันคำนวณไว้ให้เลย ทีนี้อันดับแรกที่เราจะ ที่เราจะลดระดับลง เราก็ต้องตั้งความสูงไว้ก่อน ลงมา สามพัน พอ เนี่ย ระหว่างที่เราเปลี่ยน เปลี่ยนความสูงปั๊บเนี่ย เครื่องก็จะดิ่งหัวลงมาให้เลย อ่า ทีนี้เราตั้งได้ อัตรา อัตราการลดของเรา เนี่ย เราจะดิ่งหัวลงเลยก็ได้ สามพัน ฟุตต่อนาที
เดี๋ยวปวดหูครับ
ปวดหู ถ้าเอา เอาแค่พันเดียวก็พอครับ
Pressure altitude
เห็นสนามอยู่ข้างหน้าแล้ว
บินตรงเข้าสนามบินเลย
อ่า ทีนี้เราก็ลดความเร็วลง ร้อยกว่าๆก็ได้ ลดเผื่อไว้เลย